ใครที่กำลังจะเป็นคนที่เข้ามาให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ ไม่ขอก็จะให้ มีอะไรก็อยากให้คุณมีความสุข มีอะไรก็อยากให้คุณมีความสุขสมหวัง คนคนนั้นคือใคร ขออนุญาตดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ หนึ่งใบ พลังงานช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขออนุญาตดูพลังงานของคุณหนึ่งใบค่ะ อ่ะ มันรื่นด้วยนะคะ โอ้โห คุณเป็น The Emperor คุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายนะคะ บางคนเนี่ยผ่านพ้นวิบากกรรมไปแล้วนะ ที่เคยเหนื่อยที่เคยทุกข์ที่เคยเจ็บคุณผ่านมาหมดแล้วค่ะ เรื่องราวความทุกข์ของมนุษย์มีกี่เรื่อง คุณแทบจะรับมาได้ทุกเรื่อง และคุณก็ผ่านมาได้เสมอ The Emperor เป็นคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณมีพลังงานของความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง สู้บุกลุย อดทน ทุกอย่าง กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ โอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นจริงๆนะ The Emperor คุณสามารถจัดการทุกอย่างในเรื่องราวในชีวิตของคุณได้หมดแล้วนะคะ มีเหนื่อยบ้างทุกบ้าง แต่คุณก็สู้ฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้ ขอคารวะจริงๆนะคะ เป็นพลังงานที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากนะ และมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเต็มเต็มกับตัวเองจริงๆนะคะ ในเมื่อคุณเต็ม คุณทำมาทุกอย่างแล้ว ในชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็สมควรนะคะ เป็นเวลาที่คุณคู่ควร สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอกับคนที่เขาจะมาให้คุณบ้างนะคะ มาดูซิว่าคนคนนั้นเป็นใคร เรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาให้คุณโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คนคนนั้นคือใคร อุ๊ย The Wheel of Fortune ค่ะ ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ สิ่งที่คุณทำไปไม่ได้สูญเปล่านะคะ สิ่งที่คุณเคยปล่อยพลังงานดีๆออกไปช่วยเหลือใครโดยไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะช่วยกลับคืนมา มีแต่น้ำใจจะให้ มีแต่สิ่งดีๆ ความปรารถนาดี ความเมตตาที่จะให้คนอื่น มีความสุข คุณช่วยเหลือทุกๆคน เท่าที่คุณจะช่วยได้ แต่คุณอาจจะไม่เคยได้รับกลับมาหรือว่าได้รับกลับมาน้อยมาก บางคนถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังก็มีนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับคืน ได้รับสิ่งดีๆที่คุณเคยให้ไป ให้คนอื่น ปล่อยพลังงานดีๆออกไปสู่จักรวาล จักรวาลขานรับ จักรวาลถึงเวลาที่จะมอบให้คุณบ้างแล้วนะคะ The Wheel of Fortune คนคนนี้อยู่ในธาตุดินนะ มันถึงเวลาที่ต้องมาพบเจอคนคนนี้นะคะ อุ้ยเดทค่ะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ เป็นคนที่แตกต่างจากคุณ บางคนเป็นคนเก่าที่ย้อนกลับมา อันนี้ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย มันอยู่ที่คุณพิจารณานะคะว่าจะ จะรับหรือไม่รับนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ จะเป็นคนที่เคย มีบุพเพสันนิวาสร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน และถึงเวลาที่คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันแบบจริงจัง คนคนนี้กับคุณเนี่ยเคยสัญญิงสัญญากันนะว่าจะมาดูแลกัน จะมารักกันแบบ แบบไม่ได้หวังผลนะคะ เดทให้สุดใจ ให้จริงๆ เป็นไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห คุณคะสามดาบ เหมือนเป็นคนเก่านะ เหมือนเป็นคนเก่า ที่เขาอาจจะ รู้สึกตัวแล้วว่าที่ผ่านมาเขาไม่ดีกับคุณเลย เขาไม่เคยให้อะไรคุณเลย เขาทำร้ายจิตใจคุณมากๆ เขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมาทดแทน เขาอยากมาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณ เขารู้ค่ะ แต่ณเวลานั้นเขาอาจจะทำไม่ได้ ครั้งนี้เขาจะกลับมาค่ะ กลับมาให้คุณทุกอย่าง โอ้ย แม่หมอน้ำตารื้น ทำไมจะต้องไปอ่อนไหวกับคนคนนี้ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าพลังงานของใครนะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาหรือคนเก่าเนี่ยคือแรงมากๆนะ เขา ถ้าจะให้บอกคือคนคนนี้เสียใจมากๆ เสียใจที่ ที่เขาทำกับคุณ ไม่ว่าในสถานะไหนนะคะ บางคนอาจจะเป็นความรัก อาจจะเป็นคนรักเก่านะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะ ที่เคยหักหลัง หรือที่เคยทำให้คุณเสียใจ หรือเจ้านายลูกน้อง หรือคนรู้จักกัน เขาอยากมาทดแทน เขาอยากมา แก้ตัว แก้ไขนะคะ อยู่ที่คุณนะว่าจะให้อภัยไหม หรือว่ารับความช่วยเหลือครั้งนี้ไหม เพราะว่าเขาจะมาให้คุณเต็มที่เลย เป็นคนที่คุณรู้จักนั่นแหละ นะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักนะส่วนใหญ่ แต่ถ้าไม่ใช่คนที่คุณรู้จักก็คือ จะเป็นคนที่คอยเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน ในอดีต อดีตอันไกลโพ้น อดีตชาติก็ได้ ถ้าเป็นความเชื่อของใครก็แล้วแต่ คุณอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะคะ แต่คนคนที่เข้ามาแบบ ไม่ได้หวังเลย ว่าคุณจะให้อะไรเขา แต่อยาก อยากให้ค่ะ อยากช่วย ขออีกหนึ่งใบสิ <laughs> โอ้ คนเก่านี้มันพลังงานแรงนะ หรือคนที่เคย อ่า เคยมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน นะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ เป็นคนใหม่ๆ หรือเป็นคนที่เพิ่งรู้จักคุณ นะคะ แต่ในการช่วยเหลือครั้งนี้เขาก็ยังคิดอยู่ว่า ถ้าช่วยเหลือไปแล้วคุณจะรู้สึกยังไง คุณจะคิดยังไงกับเขา นะคะ ฉะนั้นอยู่ที่คุณละค่ะ แต่เขาตั้งใจดีนะ ตั้งใจจริงอยากมาแก้ไขค่ะ อยากมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดี มันอาจจะเป็นคำสัญญาที่เคย เขาเรียกว่ามันติดค้างกันแล้วเขายังไม่ได้สะสาง ถ้าใครเชื่อเรื่อง อ่า อดีตชาติก็ เขาก็อาจจะเคยติดค้างอะไรคุณอยู่ แล้วเขาอยากกลับมาเพื่อชดใช้ เขายังไม่ได้ทำค่ะ สิ่งนี้เขารู้สึกว่าติดค้าง ไม่ว่าเขาจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม แต่เขาจะมาชดใช้ให้คุณนั่นแหละ อยู่ที่คุณเลย จะเปิดใจหรือไม่เปิดใจนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ คนที่จะมาให้คุณโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน โดยไม่ได้คาดหวังใดๆจากคุณเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวย มีความสุขมากๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ